นี่ผมจะให้ดูอันนี้นะฮะเบส25เบส ไอ้สวิตช์ตัวเนี้ยที่เปิดปิดเปิดปิดเนี่ยนะฮะ เนี่ยที่จริงแล้วมันไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร เนี่ย ข้างใต้ข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยเปิดปิดเปิด เปิดแล้วก็ปิด เสียงก็ออกดังค่อยดัง อันนี้ดังหน่อยอันนี้ค่อยหน่อยแค่นั้นเองไม่มีประโยชน์อะไร นะเนี่ย25เบส นี่ผมถอดกระเพาะลมเอามาทำอันนี้เล่น แล้วเสียงมันนะฮะเสียงเบสเนี่ยเสียงเบสของมัน เนี่ยเสียงสูงที่สุดของมันเนี่ยอันนี้นะฮะสูงสูง ถ้าเทียบกับแอคคอร์เดียนทั่วไปเสียงสูงก็คือเสียงนี้ เห็นไหมฮะตั้งนี่ปกติเราเสียงนี้ เห็นไหม แล้วมาเสียงต่ำนะฮะ ของเขาเสียงต่ำอยู่ตรงนี้ นี่ต่ำสุดของเขา นี่คือเสียงต่ำเขาแต่ของเราต่ำแค่นี้ สูงก็ ต่างกันเห็นไหมฮะเขาได้แค่นี้เอง เข้าใจนะครับ